สวัสดีครับแฟนคลับลิซ่าแบล็คพิงทุกท่านคลิปนี้มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่ากันนะครับทั้งเมื่อคืนมีคนเจอน้องลิซ่าที่ปารีสล่าสุดน้องลิซ่ากำลังจะกลับไทยวันนี้แล้วแม้แต่คนเกาหลียังตื่นเต้นเลยรวมถึงประเด็นที่แฟนคลับกำลังเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับพี่ใหญ่ของวงแบล็ k พิงอย่างจีซูแบล็คพิงคครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันนะ YG ทำอะไรไว้อีกแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกันครับก่อนอื่นเลยนะฮะเมื่อคืนมีคนเจอน้องลิซ่าอยู่ที่กรุงปารีสฝรั่งเศสครับ บินจากกรุงโรมเข้ากรุงปารีสอีกครั้งหนึ่งมี FC ตาดีครับถ่ายภาพน้องลิซ่าไว้ได้นะฮะความจริงเขาก็ถ่ายเป็นวิดีโอเลยแหละว่าน้องลิซ่านั้นกาลังไปทานข้าวกับผู้บริหารระดับสูงของเซรีนครับซึ่งต้องบอกว่าคนที่ถ่ายภาพนี้ไว้ก็เป็นตากล้องมืออาชีพนะฮะเก็บภาพบรรยากาศน้องลิซ่าที่ฝรั่งเศสมานักต่อน,นักแล้วตั้งแต่ปี2019เลยรวมถึงล่าสุดคลิปที่สนามบินเขาก็เป็นคนถ่ายไว้ด้วยนะครับหลายๆคลิปด้วยกันก็เป็นไปได้สูงครับว่าที่เธอกลับไปปารี อย่างที่บอกไปไปทางเข้ากับผู้บริหารระดับสูงของแบรนด์เซลีนแต่ยังไม่มีใครเห็นนะครับว่าคนที่มารอรับเธอเนี่ยใช่คุณเอีสลิมาร์หรือเปล่านะ,ะเรียกได้ว่าเป็นคนที่สนิทก,กับน้องลิซ่าสุดๆไปเลยครับคนนี้น้องลิซ่าบินไปฝรั่งเศสทั้งทีแบบนี้ก็ไม่แปลกครับที่เขาจะไปต้อนรับอย่างอบอุน่นโดยหลังจากที่น้องลิซ่าเสร็จภารกิจที่ปารีสเรียบร้อยแล้วนะครับจุดหมายต่อไปของเธอก็กคือกรุงเทพประเทศไทยนั่นเอง เตรียมลงเครื่องที่สุวรรณภูมินะฮะที่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวที่น่าเชื่อถือได้นะครับกับผู้เปิดเผยไฟบินเจ้าเก่านะฮะว่าน้องลิซ่าเธอมาแน่นอนล่าสุดมีลืออีกแล้วครับว่าเธอจะมาวันนี้เลยนะฮะแบบไม่ทันตั้งตัวจริงๆเอาแล้วสิงานนี้กลับมาฉลองวันเกิดที่ประเทศไทยบ้านเกิดของเธอนะฮะพบปะสังสรรค์กับครอบครัวเพื่อนฝูงหลายคนแซวว่าให้น้องลิซ่าเนี่ยอย่าลืมมากินลูกชิ้นยืนกินด้วยนะเพราะก่อนหน้านี้เธอสร้างปรากฏการณ์กระแสะทั่วประเทศไว้นะครับตอนที่ไปสัมภาษณ์รายการของคุณวูดดี้หลังจากออก โซโล่ใหม่ๆนะฮะว่าเธอนั้นชอบกินลูกชิ้นยืนกินที่บุรีรัมอันเป็นบ้านเกิดของเธอมากๆเลยตอนนั้นเล่นทําเอาหลายล้านขายกันไม่ทันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งคราวนี้ก็เชื่อว่าน่าจะมีเหตุการณ์ประทับใจแฟนคลับอีกมากมายเกิดขึ้นแน่นอนยกตัวอย่างในอดีตนะครับก็มีครั้งหนึ่งที่น้องลิซ่าเนี่ยเคยนั่งบอขอสอนะฮะรถทัวร์กลับจากบุรีรัมเข้ากรุงเทพะฮะ อ่ตอนนั้นประมาณปี2017นะถ้าจำไม่ผิดแฟนคลับหลายคนตอนนั้นงงกันเลยทีเดียวนะฮะว่าใช่น้องลิซ่าตัวจริงหรือเปล่าทำไมติดดินขนาดนี้ถ้าเป็นศิลปินคนอื่นนี่อาจจะนั่งเครื่องบินส่วนตัวไปแล้วนะฮะนั่งเครื่องบินเฟิร์สคลาสไปแล้วแต่น้องลิซ่ากลับเลือกรถถั่วครับเรียกได้ว่าตำนานก็คือตำนานะนะฮะ ตำนานความติดดินความถ่อมตัวไม่มีใครเกินครับสำหรับสาวลิซ่าและลิซ่ามโนบาลคนนี้ซึ่งชาวไทยจํานวนมากก็ยังคงเชียร์ให้น้องลิซ่าเนี่ยมาเที่ยวเล่นแถวบ้านเขานะฮะเผื่อพวกเขาก็มีโอกาสได้เจอน้องลิซ่าบ้าง ึ่งความจริงก็มีจดหมายหลายๆอย่างนะที่นองริซ่าชอบไปซ้ำๆไปบ่อยๆโดยถ้านองริซ่ากลับมาไทยช่วงนี้ก็มีข้อดีอย่างหนึ่งนะฮะอย่างน้อยที่สุดก็คือไม่ต้องกักตัว14วันแล้วแหละแค่ตรวจ PCR แล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็สามารถเข้าเมืองไปใช้ชีวิตปกติได้เลย,เลยจะบอกว่าไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้นนะครับที่ดีใจแม้แต่คนเกาหลีเองก็ยังดีใจนะฮะที่นองริซ่ากลับไทยเช่นเดียวกันโดยความเห็นก็เช่นว่าชอบเวลาที่นองริซ่าเนี่ยอยู่ที่ประเทศไทยมากๆนะเธอดูยิ้มไม่หุบเลยยิ้มแบบมีความสุจริงๆ ก็เห็นเวลาที่ศิลปินต่างประเทศกลับไปอยู่กับครอบครัวของพวกเขาอีกครั้งหนึ่งมันรู้สึกอบอุ่นมากคุณลองคิดดูสิเวลาที่คุณต้องจากคนรักไปหลายๆวันหลายๆปีนะฮะรวมถึงความคิดเห็นนี้น่าสนใจมากครับจากฝั่งเกาหลีเขาบอกว่าพรุ่งนี้ลิซ่ากำลังจะบินกลับไทยแล้วขอให้มีความสุขกับครอบครัวนะ อ่าแสดงว่าถ้าลือไปถึงต่างประเทศขนาดนี้นะครับวันที่21มีนาคมนี้เราอาจจะได้เห็นไฟล์บินของน้องลิซ่ากลับไทยนะฮะแต่เราก็เข้าใจนะว่าทําไมเขาไม่เปิดตารางบินแน่ชัดว่ากี่โมงกี่โมงก็เป็นไปได้สูงว่าอาจจะระวังซาแซงนั่นเองนะฮะแฝงตัวขึ้นไปบนเครื่องบินนั่งติดกับน้องหรือเปล่าสําหรับใครที่จะไปรอรับที่สนามบินสวนณภูมินะครับก็มีข้อความจากบ้านลิลลี่ทีมด้วยนะฮะบ้านแฟนคลับใหญ่ของน้องลิซ่าเขาบอกว่าสวัสดีครับเนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบันนะฮะ ทางสนามบินค่อนข้างมีมาตรการคุมเข้มต่างๆขอความร่วมมือทุกคนหลีกเลี่ยงการไปรับน้องที่สนามบินเพื่อไม่เป็นการรบกวนเจ้าหน้าที่และผูดด้โดยสารท่านอื่นแต่อย่างไรก็ตามก็จะมีการตั้งเทนแท็กในทวิตเตอร์นะครับเพื่อต้อนรับการกลับมาของลิซ่าแบล็กพิงคครั้งนี้หลังจากเธอจากบ้านมาหลายปีด้วยกันก็ตามนี้นะฮะถ้าใครบังเอิญเจอน้องลิซ่าก็อย่าลืมให้พื้นที่กับเธอด้วยเนาะเพราะครั้งนี้เธอกลับมาประเทศไทยเพื่อพักผ่อนอีกคนหนึ่งที่หลายคนอยากจะให้มาด้วยนะฮะอย่างพี่จีซูแบ กับน้องลิซ่ามาตลอดจริงๆสำหรับพี่ใหญ่คนนี้แฟนคลับออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้เธออีกครั้งหนึ่งแล้วครับกับค่าย YG สรุปง่ายๆนะฮะก็คือพี่จีซูเนี่ยมีผลงานที่ผ่านมาหลายเดือนมากพอสมควรนะกับปกนิตยาสารต่างๆแต่ทาง YG เนี่ยไม่ค่อยลงโปรโมทเธอเลยลงโปรโมทครั้งล่าสุดตั้งแต่เดือนธันวาคมแล้วแล้วแผนโซโล่ก็ยังไม่ชัดเจนนะฮะว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงกันแนะ่จะมาจริงหรือเปล่าปีนี้เพราะกำลังจะหมดสัญญาแล้วนะแล้วจะมาเมื่อไหร่ จะมาก่อนหรือหลังแบล็คพิงค์คัมแบ็กที่เหลือก็จะเป็นประเด็นที่คล้ายๆเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่อนรองน้อยกว่าคนอื่นในวงนะฮะรวมถึงหน้าปกบน YouTube ก็ไม่เคยขึ้นคนเดียวเลยสักทีแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดจีซูเนี่ยไม่ต่อสัญญาก็จะไม่แปลกใจเลยพอได้รับการดูแลที่ไม่ดีจากค่าย YG นั่นเองประเด็นก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับพี่ใหญ่จีซูต้องยอมรับนะฮะว่าหลังๆวงแบล็คพิงค์นั้นเติบโตแล้วก็ฐานแฟนคลับเยอะขึ้นมากจริงๆทางค่าย YG ก็อาจจะปรับตัวไม่ทันนะฮะงานเยอะจัดเกินไปต้องค่อยๆปปปรปปรััับบกนไาะพงม6 เองคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับยังไงก็มารอติดตามกันดูนะฮะว่าน้องลิซ่าจะมาถึงวันนี้จริงหรือเปล่าแล้วมาถึงกี่โมงแอบเห็นใจเธอเหมือนกันนะบินหลายประเทศมากน่าจะมีการเจ็ตแลกหรือว่าปรับตัวปรับเวลาไม่ทันบ้างละงานนี้ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอะไรก็แสดงไว้ได้เลยนะครับแหรัะคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ